สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูความแตกต่างของรังกุ้งกับรังปลาแซลมอนในการปลูกผักสลัดนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ดูแล้วไปเป็นแนวทาง ผมไม่ได้มาโจมตีไม่ได้มาอะไรจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเมื่อก่อนผมก็ปลูกรังกุ้งนะครับ ผมปลูกเป็นร้อยรังเฉพาะส่วนของรังกุ้งนะ แต่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูครับ ดูความแตกต่างแล้วผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ขออนุญาตสลับกล้องครับ วันนี้ก็เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ พอดีผมเติมน้ำไว้ปลูกผักสลัด ก็เลยมีเวลา คิดได้ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดู คลิปนี้ผมพามาดูรังปลาแซลมอนกับรังกุ้ง พอดีผมได้รังกุ้งมา ผมไม่มีขายนะ ไม่ต้องถามนะ คือผมไปส่งร้านอาหารเนาะเขามีเขาก็ให้ผมมา ผมก็เอามาไว้ใส่ผักใส่ต้นพันธุ์ไปให้ลูกสวน ทีนี้มาดูครับรังกุ้งกับรังปลา สิ่งที่เห็นก็คือรังปลามันยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนาะ รังกุ้งมันก็ดูเผินๆก็เหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่มันก็เป็นผืนผ้าเล็กๆ แต่ว่าถ้ารังปลาเนี่ยจะเป็นผืนผ้าอย่างเห็นได้ชัด ความกว้างเนี่ยเท่ากันครับ แต่ความยาวต่างกันคนละเรื่องนะฮะ นี่สิ่งที่แตกต่างของรังกุ้งกับรังปลาเนี่ยครับก็คือ การเก็บอุณหภูมิในช่วงฤดูร้อน ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเพื่อนๆจะปลูกในรังกุ้งหรือรังอะไรก็ได้ แต่อันนี้ผมขอพูดในส่วนของอีสานหน่อยนะครับ เพราะว่าอีสานมันร้อน ความร้อนของภาคอีสานในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันไม่ได้ร้อนเหมือนภาคอื่นๆ อย่างภาคใต้เขามีลมทะเลรังกุ้งเขาไหวผมถามหลายคนแล้ว ภาคเหนือก็ไหว ภาคกลางก็ไหวในบางส่วน แต่ถ้าอีสานเนี่ยถ้าหน้าร้อนก็คือร้อนของแท้นะครับ เหมือนอยู่ในเตาอบเลย ถ้าปลูกรังกุ้งโอกาสที่จะผ่านร้อนได้นี่ยากครับ อย่างที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาก็ร้อนรังกุ้งก็มีปัญหา ทีนี้มาดูครับทำไมถึงเก็บอุณหภูมิต่างกัน ตัวนี้เป็นรังปลาแซลมอน ตัวนี้เป็นรังกุ้งนะครับ ความต่างกันที่เห็นก็คือความหนาเนาะรังกุ้งรังปลา ดูฮะหนาบางต่างกัน อย่างที่สองก็คือตัวโฟมเขาเม็ดโฟมเขาเนี่ย ตัวนี้จะหยาบรังกุ้งจะหยาบรังปลาจะละเอียดกว่า ดังนั้น ตัวที่หนาและละเอียดเนี่ยจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า มันจะมีข้อดีในส่วนของหน้าร้อน หน้าร้อนจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า การปลูกผักก็จะง่ายกว่าในช่วงฤดูร้อนที่มันแตกต่างกันนะครับ แค่นั้น และทีนี้ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งนอกจากการเก็บอุณหภูมิแล้วก็คือฝา ฝารังกุ้งเขาจะอยู่สูงหน่อยครับ เวลาเราใส่ถ้วยปลูกไปแล้วเนี่ย ถ้วยปลูกเขาจะอยู่สูงหน่อย อยู่บนหน่อย อย่างผมปลูกผักเนี่ย โอ้ยยังไม่เติมน้ำ เติมแต่ฝั่งนู้น ผมจะเติมน้ำให้เต็มรังเลย แล้วพอเติมน้ำเต็มรังฝาตรงนี้เนี่ย เขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ไม่ได้สูงเท่าเท่ารังกุ้งเนี่ย ผมจะสามารถหย่อนกระถาง ลงไปเนี่ย ได้เยอะได้โดนน้ำมากกว่า โดนน้ำมากกว่า ถ้าตัวนี้เติมเต็มกับตัวนี้เติมเต็มหย่อนกระถางลงไปเนี่ยหย่อนถ้วยปลูกลงไป ตัวนี้จะโดนน้ำมากกว่า กว่าตัวนี้ ซึ่งมันจะทำให้รากออกมาฟูสวยต่างกัน ตรงนี้ไปลองดูได้นะครับ นี่นะครับสิ่งที่ต่างกันของรังกุ้งกับรังปลา ขนาดและการเก็บอุณหภูมิ การเก็บเก็บอุณหภูมิเนี่ยสำคัญครับ เพราะว่า หน้าร้อนอย่างที่ผมบอกมันร้อนมาก มันทำให้เราปลูกผักยาก ถ้าเราได้รังปลาปลูกเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้รังกุ้งนะครับ ปลูกเยอะอยู่ ตอนแรกที่ผมเริ่มปลูกผมก็มีรังกุ้งกับรังปลา ซึ่งผมไม่รู้หรอกครับว่ามันต่างกันตรงไหน พอไปโดนหน้าร้อนเนี่ยฮะ เริ่มสังเกตเริ่มจับทางได้ อ๋อเลย จากนั้นรังกุ้งที่มีอยู่ร้อยกว่าใบ ใครที่รู้จักผมมาผมก็ให้เข้าไป ขนไปได้แค่ไหนก็เอาไปเถอะผมไม่ว่าหรอก คือ เก็บไว้กับผมมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับผม ก็เอาไปให้เขาทดลองปลูก แต่ผมไม่ได้ขายนะ ผมให้เขาฟรี แต่ผมซื้อมา ก็มันไม่มีประโยชน์กับเราก็ให้เขา ให้เขาไปทดลอง แต่ถ้าปลูกผักไทยก็น่าจะโอเคครับ ไม่น่ามีปัญหา เพราะเขาไม่ได้เรื่องมากเหมือนผักสลัด ในส่วนตรงนี้ อ่ะก็ไม่ยากครับ รังกุ้งรังปลาปลูกได้หมด แต่มันจะไปยากตอนฤดูร้อนสำหรับอีสานแค่นั้นเองครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พาเพื่อนมาดูรังกุ้งกับรังปลาแค่นี้ฮะ ไขข้อสงสัยจากประสบการณ์ที่ผมปลูกมาหลายปี เหตุนี้ผมก็เลยปลูกรังปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ง่ายครับ ทุกฤดูมีขายหมด อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ